ผมร้าน Family Pool Day นะครับ เดี๋ยวคลิปเนี้ยจะพามาพับเก็บสระนะครับผมถ้าบ้านไหนนะครับมีสระแบบนี้นะของ intex นะครับผมแล้วก็อยากพับเก็บแล้วนะครับก็คือหมดซัมเมอร์แล้วเรามีวิธีการพับเก็บยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมเราจะเอาน้ำออกจากสระก่อนนะครับวิธีการก็คือตรงมุมนะครับจะมีรูระบายน้ำอยู่ตรงนี้นะเนี่ยครับทางด้านนอกด้านในจะเป็นแบบนี้นะครับผมให้หมุนข้างนอกนะหมุนออกนะครับ แบบนี้นะครับผมแล้วก็ใส่นะครับตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวจุกสำหรับต่อกับสายยางนะครับปล่อยน้ำออกจากสระเนี่ยครับจะแถมมาให้ในสระทุกสระนะครับเปิดจุกข้างในก่อนนะครับมันจะมีจุกนอกจุกข้างในนี่ครับ นี่น้ำออกมาแล้วแล้วก็เสียบตัวนี้ครับเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเกลียวหมุน ล็อกเข้าไปนะครับกับตัวสระแบบนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าไม่อยากให้น้ำเลอะบริเวณบ้านแบบนี้อยากเอาน้ำเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะครับก็ต่อกับสายยางนะครับได้เลยนะครับนี่ครับสายยางเสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็เอาไปรดน้ำต้นไม้นะครับหรือว่าเอาไปล้างหน้าบ้านก็ได้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยมันก็จะต่อ น้ำออกมานะครับปล่อยออกไปที่แบบที่มันไม่เลอะนะครับที่ตัวบ้านนะครับรอนะครับให้น้ำเนี่ยออกหมดสระก่อนนะครับน่าจะใช้เวลาสักประมาณ2ชั่วโมงนะครับก็อาจจะหมดสระแล้วหรือว่าถ้าใครมีไดโว่นะครับเครื่องดูดน้ำนะครับของ intex หรือว่าของยี่ห้อไหนก็ได้นะครับก็เอามาจุ่มดูดน้ำออกไปเลยก็ได้นะครับจะได้รวดเร็วนะครับพอเราต่อเปิดน้ำออกนะครับมันก็จะยังเหลือที่ก้นสระนะครับประมาณแค่นี้นะครับผมมันออกไม่หมดนะครับเพราะรูมันอยู่สูงนะครับเนี่ยเราก็ล้มสระเลยนะครับก็ถอดสระทีละด้านนะครับเริ่มถอดคานก่อนเลยนะครับนี่ครับถอดสลักออก นี่นะมันจะมีมุมละ2ตัวแบบนี้นะครับนี่ถอดออก เสร็จแล้วก็ถอด คานออกได้เลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ถอดขาสระออกนะครับ นี่เสร็จแล้วก็เอาขาด้านนี้ออกนะครับ เสร็จแล้วก็เอาคานนะครับฝั่งด้านยาวออกเลยนะครับถ้าตั้งนานๆมันจะติดผ้าใบนิดนึงนะเนี่ยครับ ดึง ผ้าใบออกจากเหล็กนิดนึงนะครับ นี่ออกได้ละ เนี่ยพับเก็บเองก็ได้นะคนเดียวเลยนะครับผม นี่เรียบร้อยนะครับที่เหลือก็เทออกไปได้เลยนะนี่ครับยกเทเลย นี่นะครับเสร็จแล้วก็อาจจะใช้แปรงนะครับขัดทำความสะอาดนิดนึงแล้วก็ผึ่งทิ้งไว้ให้แห้งนะครับก่อนที่จะพับเก็บนะครับอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องเอามาตากให้แห้งเดี๋ยวมันเพราะมันเป็นเหล็กเดี๋ยวมันจะเป็นสนิมนะครับ นี่ทุกชิ้นนะครับถอดให้หมดเลยนะครับ หูไม่ออก บูเอาไว้นี่ก่อน <laughs> มาเก็บมาครับ
ตากไว้
โอ้ยดึงไม่ออกต้องใช้วิธีนี้ นี่ หลังจากที่ตาก แห้งนะครับผม1วันนะครับ ก็ จะทำการพับเก็บแล้วนะครับผมนี่ก็ขี้ๆไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ เนี่ยครับพับตามยาวก่อนนะครับ ให้เข้ามาถึง นะครับครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็พับตรงหัวนะครับ ด้านหัวมันจะมีเหลี่ยมให้พับนะครับเนี่ยฮะ เสร็จแล้วนะครับ ก็ด้านยาวนะครับเข้าหากันนะครับ นี่แบบนี้นะครับผม แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งเข้ามานะครับฝั่งด้านยาวเนี่ยเสร็จแล้วก็ ม้วนนะครับ พับครึ่งก็ได้หรือว่าม้วนเก็บม้วนเลยก็ได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ลงในกล่องนะครับ กล่องเดิมเขาก็ได้หรือว่ามีกล่องใหม่ก็ได้นะครับ เก็บ เนี่ย ครับพับอีกครึ่งหนึ่งก็ได้ใส่ในกล่องอุปกรณ์ต่างๆ มาเก็บไว้ในนี้ให้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดกล่องให้มิดชิดนะครับผมเอาเทปปิดด้วยนะถ้าไม่ปิดดีๆเนี่ยเดี๋ยวหนูอาจจะมากัดตัวผ้าใบขาดได้นะครับ นี่ ปิดเสร็จแล้วนะครับเทปกาวปิดเลยนะครับ นะฮะแล้วค่อยเอาไปเก็บนะครับ ไว้ที่ที่แบบปลอดภัยนิดนึงนะครับ ผมไว้ห้องเก็บของก็ได้นะครับ ที่แบบว่าหนูไม่มากัดนะครับ หรือว่าแบบ ที่ที่แบบไม่ชื้นครับไปไหนวะไปไหน เอาไปเก็บไปเก็บเอาไปเก็บ <laughs>